การลงทุนเนี่ย มันเป็นเรื่องของผลตอบแทน ถ้าคุณพยายามลงทุนเพื่อที่หวังว่าบั้นปลายของชีวิตคุณจะมีความสุข ไอ้เงินที่ได้มาเนี่ยจะมีพันล้านหมื่นล้านก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าใช้ไม่ได้แล้วติดบ้านติดเตียง คือตอนที่อายุประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ปีเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีเลย แล้วก็เลยไปหาหมอ แล้วคุณหมอแกก็บอกผมว่า growth hormone ผมตอนที่อายุ ห้าสิบหก เนี่ยเท่ากับคนอายุ เจ็ดสิบ กว่า ทำให้ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นต้องมาเริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง แล้วก็โชคดีที่พอดีตอนปี สองพันสิบหก มีการให้รางวัลโนเบลนะครับกับ professor โอซูมิ ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งแกเป็นคนที่ค้นพบว่ามีกระบวนการที่เซลล์กลืนกินตัวเอง เรียกว่า autophagy แปลว่าเวลาอดอาหารเนี่ย เซลล์เข้าไปกำจัดสิ่งที่ไม่ดีในเซลล์ กลืนกินของไม่ดี กลายเป็นว่าถ้าคุณอดอาหารทั้งวันหนึ่งเนี่ยมีช่วงที่ท้องว่างประมาณสัก สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมง สุขภาพจะดีครับ ในร่างกายคนเรามีเส้นเลือดรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสน กิโลเมตร เท่ากับรอบโลกได้สองรอบครึ่ง แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือหัวใจ หัวใจคนเราเนี่ยปั๊มเลือดที่มีอยู่ในร่างกายประมาณ ห้าหก ลิตรเนี่ยนะครับ ปั๊มประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าลิตรนะครับ คือหมุนไปเถอะทั้งวันเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย หนึ่งพัน กว่ารอบอะครับ หัวใจเราเนี่ยทำงานหนักกว่าปั๊มน้ำที่บ้านตั้งเยอะ แล้วเรามีอยู่หัวใจอันเดียวด้วย คือว่าหัวใจเนี่ยเป็นหัวใจของสุขภาพของเรา แล้วก็การจะบริหารหัวใจก็คือการออกกำลังกาย คือมีงานวิจัยมากมายพบว่าถ้าสมมติว่าคุณวิ่งเป็นประจำ คือวิ่งแค่สัก สี่สิบห้าสิบ นาทีประมาณ สี่ ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยให้หัวใจสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย ให้เส้นเลือดไม่ตีบตัน ให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง คุณจะอยู่ได้อีกนานอายุจะยืนสุขภาพจะดีครับ บวกกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการนอนหลับเนี่ยต้องนอนให้ได้คืนหนึ่ง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง โดยมีให้นอนหลับลึกสักประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับ อันที่จริงแล้วข้อเสียของการนอนหลับไม่พอเนี่ยมันจะกระทบกับการทำงานของยีนประมาณเจ็ดร้อยกว่าตัว ในเจ็ดร้อยกว่าตัวเนี่ยจะมีตัวที่ไม่ควรจะทำงานคือทำให้เกิด tumor เกิด cancer เนี่ยมันจะทำงานหนักขึ้น แล้วตัวที่ดีคือตัวที่เกี่ยวข้องกับการ มีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยมันจะทำงานด้อยลงเพราะฉะนั้นเวลาคุณนอนไม่พอเนี่ยคุณมักจะไม่สบายครับ ที่ผมกลัวที่สุดก็คือว่าถ้านอนหลับไม่พอเนี่ยมันจะสะสมหินปูนในสมองทำให้คุณเป็นอัลไซเมอร์ได้ตอนแก่ การลงทุนที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการลงทุนสุขภาพ คนเราเนี่ยสามารถที่จะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีได้แล้วร่างกายแข็งแรงได้จนเกือบวันสุดท้ายของชีวิต